สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่อิสระชน ชาแนลนะครับ วันนี้ขอนำภาพสุดประทับใจมาให้รับชมกันนะครับ วันนี้ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลอุทธรภาคเจ็ด และศาลจังหวัดนครปฐม ภายในศูนย์ราชการจังหวัดนครปฐม ภายหลังเสร็จสิ้นพิธี ทรงพระดำเนินเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จ และมีพระราชปฏิสันถารกับราษฎรอย่างใกล้ชิด โดยไม่ได้ทรงแสดงความเหน็ดเหนื่อย ทั้งที่อากาศค่อนข้างร้อน จนสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงซับพระเสโท ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือเรียกว่าซับเหงื่อถวายในหลวงนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ